ต้องไป
ก็
เปิงว่าล้อแมคโครกันล้อ
จะได้
บุญกันจะยากกว่าบุญให้ขึ้นกว่าจะยาก สั่งไม่มาเลยจะยากจะยาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเดี๋ยวนี้ต้องรอคน
ถ้าว่าเป็นไปได้เนาะของคนเขาก็เอาคนที่เขาเปิ่งเขาได้ที่เขาเคยมา
ที่เปิ้งกันนั่นน่ะในกลุ่มเขาเนี่ย
ได้หมดครับขอมาได้หมดดูผมก็ขอได้อยู่
กันนั่นกันนั่นน่ะที่ห้องเขาวันนี้
ไปเขา
คือตอนนี้เขาเห็นที่น่ะแต่
ใจแล้วแล้วก็เขาเข้าไปดูที่โต๊ะ
เนี่ยมันจะเปลี่ยน ยาวเลย
หวงนะหวงนะตอนนี้
แค่เดียว
หมอกดินร้ายเนี่ย
ครับ
ออกเลยครับบอกเนี่ย ใครคือทางการเนี่ยช่วยเนาะช่วยละ ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยเดือดร้อนชุมชนลายกว้านชุมชนมันตาเนาะ คือเขาเนี่ยเป็นตีหากินเขา เดือดเป็นติดราคาได้กันเนาะ
เรือที่เขาใช้สัญจรนี่ไปกลางวัดแต่นี่จอดนิ่งสนิทนี่เป็นเวลาแล้วครับ
นิ่งหมดเลยครับนิ่งหมดเลยน้ำแห้งนี่นะ
กี่วันแล้วครับเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้เป็นเดี๋ยวนี้ตีออกไปได้นี่เป็นติดแล้วครับเป็นติดแล้ว
เป็นยังไงครับ
เขาขอให้ทางการเนาะมาช่วยเนาะช่วยคือใจมาโคเนาะพุทธปอตีเฮียไปได้เข้าออกได้นะครับ ขอเป็นที่นะเนาะ พอจะทำมาหากินกันได้นะครับเป็นชุมชนเนาะแต่ละชุมชนเดี๋ยวนี้เอาเดือดร้อนกันนะครับ เลยครับได้รักเลยครับรักเลย แต่ละคนเนาะ ก็นี่วันนี้จะมา คือวันนี้จะมาประชุมว่าอู้กันเนี่ยเรื่องเนี่ยจะเอากันแต่ละชุมชนก็มาขอทางการ มาขอทางการเนาะช่วยเอาแมคโครทั้งผู้ว่าทั้ง ในอำเภอทั้งทุกหน่วยเนาะทุกหน่วยงานเนาะไปอยากให้คนมาช่วยนะครับ โอ้เยอะเลยนะครับเยอะเนาะแต่มันต่อวันกับ200-300ต่อคนเนาะคนมันใครว่าต่อคนนี่ตีลงเฮีย ต่อคน50 บาท